มันทำให้ผิวนะครับมีความเนียนนุ่มมีความชุ่มชื้นได้จริงๆนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ ฮัลโหล สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearry อีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมารีวิวนะครับสกินแคร์อยู่แบรนด์หนึ่งนะครับที่น้องโก้เนี่ยแอบคุณผู้ชมใช้นะครับเป็นเวลาเดือนกว่าๆแล้วนะครับแล้วเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันดีมากเลยครับน้องโก้ก็เลยถึงเวลาที่จะต้องบอกคุณผู้ชมแล้วนะครับว่าน้องโก้เนี่ยแอบใช้แบรนด์อะไรอยู่นะครับแล้วมันก็ดีมากจริงๆนะครับถ้าใครอยากทราบนะครับน้องโก้ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับถ้าใครกดเรียบร้อยแล้ว ติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับเอาละครับถ้ายังไงนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับสกินแคร์นะครับที่น้องโก้จะมารีวิวจะมาบอกต่อให้คุณผู้ชมได้ทราบกันในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือจากแบรนด์ d'ora Bangkok นั่นเองนะครับสำหรับแบรนด์ d'ora Bangkok เนี่ยนะครับเขาก็เป็นแบรนด์สกินแคร์นะครับฝีมือคนไทยนะครับที่มีการปรับปรุงมีการพัฒนานะครับให้มีผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆนะครับสำหรับสกินแคร์ทั้ง สาม ชิ้นนี้นะครับที่น้องโก้ได้ลองนะครับก็เริ่มกันตั้งแต่เจ้าตัวเซรั่มนะครับแล้วก็มา day cream แล้วก็มา night cream นั่นเองนะครับซึ่งคุณสมบัติหลักๆนะครับของเจ้า สาม ตัวนี้นะครับก็เน้นไปในเรื่องของการ anti aging anti wrinkle นะครับการฟื้นฟู การยกกระชับผิวนะครับแล้วก็ต่อต้านสัญญาณความร่วงโรยของผิวริ้วรอยต่างๆนะครับทำให้ผิวเนี่ยดูชุ่มชื้น ดูเปล่งปลั่งดูกระจ่างใสขึ้นอีกด้วยนะครับสำหรับส่วนผสมหลักๆนะครับของสกินแคร์ทั้ง สาม ตัวนี้นะครับก็มีอยู่ด้วยกัน สาม อย่างนะครับอย่างแรกนั่นก็คือเจ้าตัว Rose Extract นะครับหรือสารสกัดจากดอกกุหลาบนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังนะครับทำให้ผิวหนังเนี่ยดูเปล่งปลั่งดูอ่อนเยาว์มากขึ้น แล้วก็ช่วยในการฟื้นบำรุงผิวทำให้ผิวเนี่ยมีความสว่างมีความกระจ่างใสอีกด้วยครับและตัวที่สองนะครับนั่นคือ Oligo Hyaluronic นะครับเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะไปช่วยในการฟื้นบำรุงผิวนะครับให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้อย่างล้ำลึกนะครับและตัวที่สามนะครับนั่นคือ Hydrolyzed Yeast Extract นะครับก็คือสารสกัดจากยีสต์นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้นะครับจะเน้นไปในเรื่องของการทำให้ผิวนะครับลดเลือนริ้วรอยนะครับความร่วงโรยนะครับความแก่กว่าวัยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับช่วยได้อย่างดีมากๆ แล้วก็ยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวอีกด้วยครับโอเคครับทีนี้นะครับเรามาดูกันทีละตัวดีกว่าครับว่าตัวนี้นะครับมันมีเนื้ออย่างไรนะครับมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับเริ่มกันที่เจ้าตัวเซรั่มนะครับตัวเซรั่มมีชื่อว่า d'ora นะครับ Vitarium Revital นะครับ Serum Concentrate นะครับตัวนี้นะครับมีสารบำรุงที่เข้มข้นมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อกันนะครับซึ่งน้องโก้เนี่ยใช้ได้เดือนกว่าๆแล้วนะครับก็เกินครึ่งมาแล้วนะครับนี่เนื้อของเขาจะเป็นเนื้อเซรั่มแบบใสๆแบบนี้นะครับใสๆแบบนี้เลยแล้วก็สามารถซึมลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะครับเจ้าตัวนี้นะครับคุณสมบัติหลักๆของเขาก็คือการ anti aging นะครับก็คือการลดเลือนริ้วรอยนะครับความร่วงโรยของผิว anti wrinkle นะครับก็คือลดพวกเส้นริ้วรอยต่างๆนะครับแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้น มีความกระจ่างใสมากอีกด้วยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับหลังทาไปสักแป๊บหนึ่งเท่านั้นนะครับมันจะซึมลงสู่ผิว แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้อย่างดีมากๆ สามารถเปิดรับผิวนะครับให้บำรุงในขั้นตอนต่อไปได้อย่างดีมากเลยทีเดียวครับ ต่อมานะครับเรามาดูกันที่ Day Cream นะครับตัว Day Cream นะครับก็จะเป็นสีเงินแบบนี้นะครับเขามีชื่อว่าเอ่อ Optima นะครับ Hyaluronic นะครับ Day Cream นะครับบอกเลยว่าเป็น Day Cream นะครับซึ่งเจ้าตัวเนี้ยนะครับคุณสมบัติหลักๆของเขานะครับก็ไปในเรื่องของการปกป้องผิวจากมลภาวะต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับสามารถดีท็อกซ์ผิวนะครับแล้วก็ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ได้ด้วยนะครับเนื้อ day cream ของเขานะครับไม่ได้เป็นเนื้อครีมที่หนักแต่อย่างใดนะครับก็เป็นเนื้อครีมที่บางเบานะครับแล้วก็มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์มากๆของเจ้าสกินแคร์ชุดนี้ก็คือเป็นกลิ่นกุหลาบนะครับแล้วก็ซึมลงสู่ผิวได้รวดเร็วนะครับเนื้อครีมเนี่ยมีความเนียนนุ่ม มีความบางเบา สามารถซึมได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็คนที่ผิวมันสามารถใช้ได้ไม่เหนอะหนะผิวไม่มีความมันวาวส่วนเกินนั่นเองครับและตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้น้องโก้ชอบมากๆนะครับนั่นคือเจ้าตัว Night Cream นะครับตัวนี้เขามีชื่อว่า Optima Hyaluronic นะครับตัวนี้ก็จะบอกว่าเป็น Night Cream นะครับวิธีสังเกตง่ายๆ คือเจ้าตัวนี้นะครับ Day Cream เขาจะเป็นสีเงิน แต่ตัว Night Cream เนี่ยเขาจะเป็นสี rose gold นะครับสำหรับเจ้าตัวเนื้อ Night Cream ของเขานะครับก็จะเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นเจลลี่นิดนึงนะครับทาลงไปบนผิวเนี่ยผิวจะมีความชุ่มชื้น แล้วก็มีความฉ่ำน้ำมากๆนะครับที่น้องโก้ชอบนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยนะครับเวลาใช้ไปแล้วเนี่ยผิวมันจะดูชุ่มชื้นมากๆนะครับตื่นมาตอนเช้าเนี่ยผิวไม่แห้งนะครับแล้วก็ผิวดูชุ่มชื้น ดูเปล่งปลั่งดูสว่างดูสดใสมากขึ้นอีกด้วยนะครับหลังจากทาเจ้าตัวนี้ไปนะครับแล้วให้คุณผู้ชมนวดนวดสักแป๊บหนึ่งนะครับมันก็จะซึมลงสู่ผิวได้เลยนะครับเท่านี้ก็เป็นการฟื้นบำรุงผิวแบบจัดเต็มในตอนกลางคืนนั่นเองครับสำหรับผลลัพธ์นะครับจากที่น้องโก้ได้ใช้เจ้าสกินแคร์จากแบรนด์ Diora ทั้ง สาม ชิ้นนี้นะครับเป็นเวลาเดือนกว่าๆเลยนะครับอย่างแรกที่อยากจะบอกเลยคือเจ้า สาม ตัวนี้นะครับมันเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวจริงๆนะครับแม้ว่าน้องโก้จะเป็นคนที่มีผิวมันแล้วก็ไม่เคยใช้พวก day cream night cream มาเป็นเวลานานมากนะครับเพราะว่ากลัวว่ามันจะอุดตันผิวนะครับแต่ใช้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่อุดตันผิวนะครับและอย่างที่สองนะครับที่น้องโก้รู้สึกเลยคือ มันทำให้ผิวนะครับมีความเนียนนุ่มมีความชุ่มชื้นได้จริงๆนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ที่น้องโก้ไม่ได้ใช้นะครับน้องโก้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหลังล้างหน้าหรือว่าอาบน้ำเสร็จเนี่ยนะครับถ้าไม่รีบทาครีมเนี่ยนะครับบริเวณรอบริมฝีปากเนี่ยมันจะมีอาการแห้งแล้วก็บริเวณรอบจมูกเนี่ยลอกมากๆนะครับแต่หลังจากใช้เจ้าสามตัวนี้นะครับรู้สึกเลยว่าผิวมันมีความชุ่มชื้นขึ้นจริงๆนะครับบริเวณที่มันลอกๆเนี่ยมันหายไป และนอกจากนั้นนะครับผิวยังรู้สึกว่ามันสดใสมากขึ้น มันดูสว่างมันดูกระจ่างใสมากขึ้นนะครับแต่ที่น้องโก้ต้องบอกแล้วก็สารภาพเลยครับว่าน้องโก้ยังไม่ค่อยรู้สึกในเรื่องของริ้วรอยมากเท่าไหร่ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยยังไม่ได้มีปัญหาริ้วรอยนะครับความร่วงโรยความแก่อะไรมากมายนะครับมันก็เลยอาจจะยังเห็นผลลัพธ์ได้ไม่ชัดนะครับแต่น้องโก้เชื่อว่าถ้า มันเห็นผลในเรื่องอื่นๆนะครับในเรื่องของริ้วรอยเนี่ยมันก็จะสามารถช่วยได้นั่นเองนะครับสำหรับวิธีการใช้เจ้าสกินแคร์จากแบรนด์ D'ora ทั้ง สาม ตัวนี้นะครับอยากบอกว่ามันง่ายมากๆนะครับด้วยความที่มันมีน้อยชิ้นนะครับมันก็เลยประหยัดเวลาแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากๆนะครับเริ่มกันที่ตอนเช้านะครับสำหรับตอนเช้าน้องโก้จะเริ่มต้นด้วยเจ้าตัวเซรั่มตัวนี้นะครับเป็นการบำรุงผิวขั้นแรกไปก่อนนะครับแล้วก็เปิดรูขุมขนเนี่ยให้พร้อมกับบำรุงนะครับแล้วก็ปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยนะครับแล้วก็ตามด้วยเจ้าตัว day cream ตัวนี้นะครับแล้วก็สามารถทากันแดดทับนะครับแล้วก็คุณผู้ชมสามารถแต่งหน้าหรือว่าจะทากันแดดเสร็จแล้วก็ออกจากบ้านได้เลยนะครับส่วนในตอนกลางคืนนั้นนะครับคุณผู้ชมก็แค่เปลี่ยนจากเจ้าตัว day cream เป็น night cream นะครับก็คือเริ่มต้นด้วยเจ้าตัวเซรั่มเหมือนเดิมนะครับอาจจะทาเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยต้องการบำรุงผิวแบบจัดเต็มนะครับแล้วก็ตามด้วยเจ้าตัว night cream ตัวนี้นะครับที่มีความเข้มข้นแต่เนื้อบางเบานะครับสามารถซึมลงสู่ผิวได้รวดเร็วแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นฟื้นบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกนั่นเองนะครับเท่านี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการทาสกินแคร์นะครับทั้งสามตัวนี้ถือว่าง่ายมากแล้วก็ประหยัดเวลามากๆเลยทีเดียวครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับน้องโก้ก็มารีวิวให้ฟังนะครับสำหรับสกินแคร์ตัวหลักนะครับที่น้องโก้ได้แอบใช้กับตัวเองนะครับเป็นเวลาเดือนกว่าๆมานะครับแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีอยากจะมาแชร์อยากจะมาบอกต่อให้ทุกคนได้ทราบกันนั่นเองนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับเดี๋ยวน้องโก้จะแปะลิงก์ของเขาเนี่ยไว้ด้านล่างนะครับยังไงลองเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับแล้วก็อยากจะบอกว่านะครับจากที่น้องโก้ได้ใช้มามันเห็นผลลัพธ์จริงๆนะครับแล้วมันก็ดีมากจริงๆก็เลยอยากให้ทุกคนได้ลองใช้กันนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับถ้าใครชอบน้องโก้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย